สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องนานาพารวยนะคะ ก็จะมี ที่จริงก็ไม่อยากบอกนะจะใช้เองก่อน ทีนี้ก็ กะว่าจะผลิตขายเองนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องง้อ ว่าจะไม่บอกก็บอกเพื่อนชาว YouTube ดีกว่าเนาะ เพราะเป็นเพื่อนที่เราอยากแชร์ความรู้ที่มันได้ประโยชน์จริงๆนะคะ อันนี้มาทำการย้อมผมนะคะ ปิดผมหงอกได้จริงเหรอ อันนี้ก็คือต้องใช้หลายๆครั้งนะคะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ เราเปลี่ยนโกกสีผมมานะคะ ผมก็งอกเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ เราก็ไม่อยากที่จะใช้สารเคมีฟอกและราคาก็มัน บางยี่ห้อที่มันราคาแพงหน่อยก็แพงไปนะคะ เราก็มาคิดดูหลากหลายวิธีมาต่อกันนะคะ ก็มาเจอ อันนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียว จะได้ผลนะคะ ต้องทำ เรื่อยๆไปตลอดนะคะ ยกเลิก การใช้ น้ำยาย้อมผมนะคะ ปิดผมขาว ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ผลทันทีนะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมคุณจะ ไม่ต้องย้อมบ่อย ปล่อยให้มัน นี่คือเกริ่นนานไปหน่อยเนาะ นี่มาดูมีอะไรบ้างที่จะ โกกผมวันนี้ นะคะ มี น้ำมันมะกอกนะคะ กาแฟ ที่ เราชงกินนี่แหละ ซองละไม่เท่าไหร่นะคะ โกรกได้หลายครั้งเลย แล้วก็ ครีมนวดผมนะคะ ครีมนวดผมที่เป็นได้จากสมุนไพรที่เขามีวางขายตามท้องตลาดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอามาเทผสมรวมกัน แต่ละครั้งก็กะพอดีเหมือนที่เราโกรกผมเองที่บ้านนั่นแหละนะคะ ก็มี น้ำมันมะกอก ก็เทลงไปนะคะ ประมาณตามสภาพผมท่านนะคะ ผมเยอะก็เทเยอะหน่อย อันนี้เทไปบ้างแล้วนะคะ นี่กาแฟก็เทไปแล้ว ครีมนวด อันนี้ครีมนวดก็เทไปแล้วนะคะ นี่ยังไง แค่ง่ายๆ แล้วก็มันได้กลิ่นหอมของกาแฟด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ถุงมือก็ได้ นี่เราก็ ใช้ถุงมือย่ำ แคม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 นะคะ แคมแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ส่วนผสมอื่นลองใช้น้ำผึ้งผสมดูมันก็จะเหนียวหนืด อันนี้ใช้แค่นี้ก็พอนะคะ ส่วนประกอบก็คือ เรา พอ มันได้ที่มันคนได้ที่ เนื้อเข้ากันนะคะ ทั้งน้ำมันมะกอกกาแฟ แล้วก็ครีมนวด นวดไปนะคะ ง่ายๆนะคะ ใช้ได้หลายครั้งเลยประหยัดด้วย แล้วก็ผม ก็ได้ธรรมชาติ คือดีต่อสุขภาพอะตอนแรกว่าจะ ไว้ไม่บอกใครแล้วล่ะ จะไว้ทำเองแล้วก็บอกแค่ญาติพี่น้อง แต่ก็อย่าบอกนะ คือมันพอทำเองหลายๆครั้งก็คือ มันใช่เลย อันนี้ก็ไม่ ต้องทำเหมือนเราสระผมนั่นแหละค่ะ แล้วก็มันก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟด้วย กาแฟ ครีมนวดผม ครีมนวดผมเราก็เลือกที่มันมีกลิ่นที่เราชอบนะคะเด่น ที่มีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวอะไรพวกนี้ กลิ่นที่เราชอบนะคะ รับรองจะไม่เวียนหัวเวียนหน้า อันนี้เราก็ให้ดูส่วนผสมแค่นี้ส่วนมากท่านก็ทำเองที่บ้านนะคะ เอากระจกมาหนึ่งนั่งส่องทำนะคะ ระหว่างทำก็หมักไว้ กี่นาทีก็ได้ทำมันจะลืมเป็น ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงจะทำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะคะทำกับข้าวทำซักผ้า คือจะไม่หยดย้อยปนเปื้อนเสื้อผ้าเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้เหมือน สีธรรมชาตินะคะ ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราด้วย มาลองทำดูกันนะคะ อันนี้จะไม่สาธิต ทำนะคะ จะบอกแค่ส่วนประกอบ ให้ท่านลองทำดู รับรองปิด ผมหงอกชะลอผมหงอก แล้วก็ได้กลิ่นหอมไม่แสบจมูก ไม่ ระคายเคืองผิวหนังด้วยนะคะ ล้างออกก็ง่าย มาก ง่ายมาก อันนี้นะคะ ทบทวนก็มีอะไรบ้างเนาะ อุปกรณ์แค่นี้เอง ทำเองได้นะคะ บายนาน่า นะคะ ลองทำดูทำทุกครั้งเหมือนเราสระผมนี่แหละ ประหยัด ใช้ได้หลายครั้งมากนะคะ ซองหนึ่งเนี่ยหลายครั้ง น้ำมันมะกอก ครีมนวด เม็ดกาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามสีที่ท่านชอบแค่นี้เอง มาผสมสัดส่วนก็กะเอานะคะ แต่ตามใจท่าน ดูความหนืดพอประมาณเหมือนที่เราซื้อน้ำยาย้อมผม กะปริมาณเอานะคะ โกรกเองได้ไม่ต้องง้อร้าน ก็อยากบอกแค่นี้นะคะ ทำได้เลย ไม่เชื่อลองดู พบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอให้โชคดีปลอดสารเคมีนะคะ โอเคจ้า บ๊ายบาย